Preview.
สวัสดีครับพบกับบอมเช่นเคยครับกับการ review รถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับวันนี้บอมนำเสนอรถสภาพป้ายแดง ไมล์น้อย รวมทั้งยังได้warranty ศูนย์จากโตโยต้าด้วยครับวันนี้เป็นรถอีโคคาร์มีสองรุ่นย่อย สภาพสวยๆแบบนี้ไปชมกันครับว่ามีรถอะไรกันบ้าง ครับผมบอมเริ่มต้นจากคันแรกกันก่อนเลยนะครับเป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเป็นรถอีโคคาร์สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งเพียง สามพัน กิโลเท่านั้นครับรูปร่างหน้าตาของเขาดูหล่อดูมีเอกลักษณ์เป็นโฉมปัจจุบัน เพราะด้านหน้ามาพร้อมระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมี Daytime Running Light การออกแบบดีไซน์ของเขานะครับก็มีการออกแบบปรับเปลี่ยนทรงให้ดูทันสมัยขึ้น ดูดุขึ้นดูสปอร์ตขึ้น เป็นสีดำเงาตัดตัวรถได้ดูโดดเด่นสวยงามมากๆครับสำหรับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ครับผม ครับผมสำหรับ TOYOTA YARIS รุ่นนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมได้ในส่วนของรถประหยัดน้ำมัน การดีไซน์แบบโฉมปัจจุบัน เพราะการดีไซน์ของเขามีการออกแบบลวดลายในเรื่องของล้อแม็กใหม่นะครับสังเกตง่ายๆว่าตัวสปอร์ตเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากเลยนะครับมองจากตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำตัดตัวรถดูโดดเด่นสวยงามครับผมส่วนของภายในของรถยนต์ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะครับตกแต่งด้วยโทนภายในสีดำมาพร้อมเบาะหนัง สภาพใหม่ สภาพป้ายแดงเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำเงินครับส่วนระบบพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power มี Airbag เอ บี เอส ครบเลย รวมถึงยังได้ในส่วนของกระจกไฟฟ้าด้วยรอบคันเลยนะครับผมส่วนหน้าจอของเขานะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีกล้องหลัง การออกแบบดีไซน์ของภายในก็ดูสปอร์ตดูเท่มากๆครับสำหรับรถยนต์ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Hatchback คันนี้ครับผม อยู่ในส่วนของบริเวณด้านหลังของ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว Sport Hatchback คันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับรูปร่างหน้าตามีการดีไซน์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกันชนด้านหลังมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ให้ดูตอบโจทย์ขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการดีไซน์ในส่วนของไฟใหม่นะครับและเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ TOYOTA YARIS คันนี้ครับนี่เลยมีสปอยเลอร์บนให้ด้วยนะครับผมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดสอง Entry ครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวสปอร์ตมากนัก คันนี้เพิ่มในส่วนของสเกิร์ตรอบคันมาให้เป็นรถสีขาวเหมือนกันครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จุดเด่นของรถคันนี้วิ่งเพียง สองพัน กิโลเท่านั้น ยังมีในส่วนของ warranty ศูนย์จาก Toyota ด้วยครับผมอ่าเดี๋ยวบอมพาชมในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับ ความแตกต่างของเขานะครับ ก็สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นตัว Entry คือตัวเริ่มต้นเนี่ย จะได้ในส่วนของระบบไฟหน้าแบบไฮโดรเจนธรรมดาเท่านั้นนะครับ รวมถึงล้อแม็กก็ยังเป็นล้อแม็กกระทะปกติทั่วไปยังไม่ใช่เป็นลาย two-tone อะไรมากนักนะครับ ส่วนภายในของเขานะครับก็มาพร้อมกระจกไฟฟ้าอ่าพวงมาลัย multifunction มีให้ครบ แต่ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้เบาะหนังนะ เป็นเบาะกำมะหยี่ก็ระบายความร้อนได้ดีครับ ส่วนหน้าจอวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกติทั่วไปนะครับ รวมถึงตัวระบบแอร์ก็เปิดปิดธรรมดาทั่วไป เพิ่มความสะดวกสบายมาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag เอ บี เอส ครบคันเลยสำหรับ Toyota Yaris รุ่นนี้ครับผม บอมพาชมในส่วนของ Toyota Yaris ตัวสปอร์ตเป็นที่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือมองหารถยนต์อีโคคาร์ยุคประหยัดน้ำมันแบบนี้ครับ ต้องโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับผมสำหรับวันนี้นะครับบอมแล้วก็ทีมงานเจมอเตอร์เทรดต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากได้รถอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับวันนี้บอมและทีมงานเจมอเตอร์เทรดต้องขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ